เรามาทำความรู้จักสาวโสดคนนี้ดีกว่า ถึงโอกาสของพวกคุณแล้วครับ คุณดับไฟได้ทุกเมื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงไทย อรอุมาวงศ์พาณิชย์นะคะ อายุ 28 ปี ตอนนี้ทำอาชีพหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินแห่งหนึ่งค่ะ เวลาในการทำงานของแอร์นะคะ ก็คือมันจะไม่เป็นเวลาเลย ก็คือเวลาเราจะแบบไม่ตรงกับคนอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าจะเป็นวันทำงาน ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาจะหยุดกันวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าของแอร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์จะไม่ได้หยุด แล้วเวลาเรา report เราไปบิน ก็จะเป็น report ตั้งแต่เช้าบ่ายดึก report คือเราต้องไป standby อยู่ที่สนามบิน สมมุติว่า report ตี 4:40 ตี 4:40 เราต้องไป standby ที่สนามบินแล้วเพื่อจะทำการ briefing ก่อนที่จะเข้าเครื่อง ในส่วนของการ standby ก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่อยู่นะคุณแม่ เขาจะเรียกเราเมื่อไหร่ก็ได้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แตงอ่ะ standby ช่วง 11 โมงถึง 5 ทุ่มแล้วไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวแฟนเก่า แล้วอยู่ดีทาง roster เขาโทรมาน้องแตงไทยไปบินได้ไหมคะ เพราะว่ามีเพื่อน call sick เขาป่วยกระทันหัน ก็คือชุดอยู่ในรถเรียบร้อย ก็คือเราต้องออกจากวงดินเนอร์นั้นแล้วก็ไปบินทันทีเลย คนที่จะมาเป็นแฟนก็อยากให้เข้าใจเรื่องนี้นิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราโดนเรียกกระทันหันอย่างนี้จริงๆอ่ะคือมันก็ต้องไปเพราะด้วยความรับผิดชอบและหน้าที่ต่างๆเนาะแล้วด้วยเป็นหัวหน้าเราด้วยอะค่ะ เคยมีกัปตันมาเตาะไหมมีสิจ๊ะก็ผู้หญิงเนาะเป็นของคู่กัน แต่ คือเราอ่ะก็วางตัวในส่วนของการทำงาน จะไม่มีการเชิงชู้สาวเกิดขึ้นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นแฟนกับเราอ่ะสบายใจได้วันที่เราอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ คุณได้ความซื่อสัตย์จากเราไปแน่นอน เป็นแฟนแอร์จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราสามารถที่จะใส่ชื่อคุณ ชื่อครอบครัวคุณ เข้ามาใช้สิทธิพิเศษตั๋วฟรีได้ อย่างของบ้านแฟนเก่าก็คือแตงก็ใส่ชื่อเขาชื่อครอบครัวใส่หมดเลยค่ะ เลิกปุ๊บก็ต้องสำรองที่นั่งให้คนใหม่สิคะ ดูแลผู้โดยสารบนเครื่องบินเป็นหน้าที่ของแอร์แต่ถ้าพี่อยากได้คน take care มาเป็นของหนูสิคะ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะ อยู่นะแม่ปิดเยอะอยู่นะ
ตอนนี้ดับไฟอยู่ 10 คนเหลือ 20 คน แตงไทยเล่าถึงงานของคุณให้ฟังหน่อยสิครับ เราไม่สามารถปฏิเสธได้ถ้าเราโดนเรียกใช่ไหมโดยด้วยความที่คุณเป็นหัวหน้าด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะด้วยความที่คือเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก คือในการที่โดนเรียกแต่ละครั้งอะค่ะในเรื่องของ standby เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนเราประสบอุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะมีรถชนเกิดขึ้นหรืออุบัติเหตุจริงเฮ้ยป่วยจริงๆ
Accident
ท้องเสียหรืออะไรจริงๆ คือเราจะเป็นคนที่ไปแทนใน flight นั้น แล้วด้วยความที่ว่าเป็นหัวหน้าแล้วด้วยอะเรื่องความรับผิดชอบมันมาก่อน
แปลว่าหนุ่มโสดจะต้องรู้ว่าเรื่องงานคือ
ใช่ไปก็ไปค่ะใช่ใช่
priority แรกของเรา
ก็
เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่านะ
ประมาณ
มันก็เลย ทำให้เวฟตัดสินใจ ดับไฟไป โอเคเวฟทำไมคุณดับไฟครับ
ที่เขาบอกว่าเขาทำอาชีพแอร์เนี่ยแล้วเขาต้อง standby ตลอดอะด้วยส่วนตัวของผมเนี่ย
ครับ
เวลาผมคบใครนะครับผมจะชอบอยู่กับเขา เขาอาจจะมีงานเข้าตอนเรากำลังทำอะไรสำคัญอยู่หรือเราไปออกเดทกับเขาหรือเขาอย่างที่ว่าครับเราพาเขาไปกินข้าวกับที่บ้าน
อาจจะเป็นช่วงของการปั้นข้าวอยู่ แล้วอยู่ๆเกิดปรากฏว่ากำลังปั้นข้าวอยู่แล้วถอนบัวไปบินแปลกๆเลย
ไม่ได้เลยครับ
แล้วก็ บินไม่ขึ้นเลย
ผมก็หงอยนะผมกินข้าวอยู่คนเดียวไม่ได้เลยครับ
เครื่องแล้วหล่นเลย
ก็หงอยอะเนาะหงอยๆอ๋อก็เข้าใจได้อยู่
โอ้ อ่ะ ฟิล
ครับก็
นานๆจะได้คุยกับฟิลในฐานะคนไฟเปิด
เขาบอกว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็ให้ความสบายใจได้ ซึ่งผมก็เคยผิดหวังมา แล้วตอนนี้คือผมเรียนรู้ก็หลายอย่างแล้วในเรื่องของความผิดหวังครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์กับเรื่องความรักครับ แล้วก็ถ้า
คุณฮะคุณไปโหนกระแสเถอะฮะ คุณมีความในใจเยอะเหลือเกิน
ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ไปเดทด้วยกันเนี่ย คือเรื่องเจ้าชู้เนี่ยไม่มีเลยจะทำให้คุณสบายใจแน่นอนครับ
ครับ
อ่ะจบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้ว
โอเค คือเรื่องของเรื่องเล่างี้ฮะเขาโดนปิดไฟหน้างานหลายครั้งมาก
5 ครั้ง
นานๆจะได้เปิดเผยความรู้สึกสักที
นานๆทีได้พูด
นานๆได้พูดทีนะโอเคยานอฟคนนี้เป็นยังไง
อย่างแรกเลยนะเน็กคือผมมาต้องบินดู2ร้านใช่ไหมทั้งที่สมุทรสงครามแล้วก็ถึงที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อเขามีร้านอยู่สองที่
ผมเลยบอกว่าถ้าเขาสามารถ support ได้ตรงเนี้ยมันดีเลย
มาที่ยังไง
support หมายถึงจะอยากจะบินฟรีอะเหรอ
พี่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ support นี่คือจะบินฟรี
ฟังก่อน ไม่ใช่ฟังก่อนไม่ใช่ฟังก่อนนะเด็กคือผมมองว่าถ้าผมได้อะแล้วมันสายการบินเดียวกับเขาอะแล้วถ้าเป็นเที่ยวบินของเขาอะเราถือว่า
โอ้เฮีย
เราได้แบบ take care แฟนด้วยนะแล้วเราก็ได้ take care ตัวเองด้วย take care แฟนด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวนะคือถ้าเกิดคุณอยู่ในเครื่องเดียวกับที่คุณเป็นแอร์คุณอย่าไปเสือก take care เขาเดี๋ยวเขาจะตกงาน
ไม่ใช่ มานั่งเดี๋ยวเธอเหนื่อย
คุณจะยังไง
เธอมานั่งสิเหรอ
คุณเป็นผู้โดยสารเนี่ยเหรอแล้วแตงไทยเขาอยู่บนเครื่องเหรอแตงไทยนั่งก่อนเดี๋ยวเราเสิร์ฟเองเดี๋ยวเราช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะเน็กคือต้องบอกก่อนว่าคือเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาต้องแบบเคลียร์ไฟทุกไฟที่เขาต้องไปทำงานใช่ไหมครับแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราได้ขึ้นเครื่องลำเดียวกับเขาอะเราก็ถือว่าเราได้อยู่กับเขาตรงนั้นอะถึงแม้ว่าเวลาบางส่วนมันจะเสียไปแต่ชั่วโมงหนึ่งจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพอะมันทำให้เราได้อยู่ใกล้กัน
ครับ อ๋ออันนี้
ผมคิดแบบนี้ครับผมคิดแบบนี้
ยานอฟเป็นคนบินบ่อยถ้ามีแฟนเป็นแอร์ก็เหมือนได้เจอแฟนบ่อยเท่านี้เองอีเท่านี้เอง
ใช่ครับผมคนบินบ่อย ใช่ประมาณนั้น ผมพูดเพราะผมชอบเขาจริงๆ
อธิบายยาว มึงนี่ก็
ผมบอกเลย
อ่ะแต่บิ๊กดับไฟอะฮะ
เขาไม่ตรงสเปคผม
ไม่ตรงสเปค
ใช่ครับ ชอบขาวๆครับ
อ๋
อ๋อ
อนี่
จริงเอ้ยเนี่ยนะไปชี้คน
ชี้ไปทางเลิฟกูรู สัตว์
เข้าใจเข้าใจ
เสียบุคลิก
และอาทิตย์
นี่เดี๋ยวนะจ๊ะคุณพาใครมาเนี่ยเสียบุคลิกกันหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
เอาจริงๆนะทั้งบิ๊กและก็ฟองนะคะคุณนี่มีลุกเป็นประธานบริษัทได้เลยนะคะ
อ๋อ โอเคส่วนมีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าลักลอบมองพิธีกรอยู่เป็นระยะระยะ
โอ้เอาจ้ะ
โบก
เอ็นดูเอ็นดู
เอาละ
ค่ะ
สาวโสดครับตอนนี้เรามีหนุ่มโสด20คน ซึ่งทั้ง20คนก็จะได้สิทธิ์ในการทำความรู้จักคุณให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และพวกเราอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับมาดู